ทันทุกความเคลื่อนไหว
ทุกประเด็นที่เป็นข่าว
ใน
เกาะติดข่าวรอบสัปดาห์
กับสาวพีอาร์ศาลปกครอง
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันเช่นเคยค่ะกับรายการเกาะติดข่าวรอบสัปดาห์กับสาว PR ศาลปกครองรายการที่จะนำข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับศาลปกครองมาเล่าสู่กันฟังค่ะซึ่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาระหว่างวันที่ 31 มีนาคมถึงวันที่ 6 เมษายน 2568 มีข่าวที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ เริ่มกันที่การตรวจสอบความมั่นคงปลอดภัยของอาคารศาลปกครองถนนแจ้งวัฒนะจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2568 ค่ะ โดยเมื่อวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมากรมโยธาธิการและผังเมืองได้จัดส่งทีมเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบอาคารศาลปกครองถนนแจ้งวัฒนะโดยมีนายจำนงถาวรวิสิทธิ์เลขาธิการสำนักงานศาลปกครองทีมวิศวกรของบริษัทธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์จำกัดและผู้เกี่ยวข้องฝ่ายต่างๆเข้าร่วมตรวจสอบด้วยผลการตรวจสอบปรากฏว่าโครงสร้างอาคารไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใดไม่มีการทรุดตัวของอาคารจึงมั่นใจได้ว่าอาคารศาลปกครองถนนแจ้งวัฒนะมีความมั่นคงแข็งแรงและมีความปลอดภัยสูงกับผู้ใช้งานอาคารค่ะ ทั้งนี้ขอให้ติดตามข่าวสารและข้อเท็จจริงจากสำนักงานศาลปกครองผ่านช่องทางเว็บไซต์ศาลปกครอง www.admincourt.go.th และ Facebook สำนักงานศาลปกครองเท่านั้นค่ะ
มาต่อกันที่ศาลปกครองกลางพิพากษายกฟ้องในคดีที่บริษัทจัดการและพัฒนาทรัพยากรน้ำภาคตะวันออกจำกัดมหาชน ฟ้องขอเพิกถอนคำสั่งของกรมธนารักษ์ที่แจ้งให้บริษัทจัดการและพัฒนาทรัพยากรน้ำภาคตะวันออกส่งมอบทรัพย์สินโครงการท่อส่งน้ำหนองปลาไหลหนองค้อและโครงการท่อส่งน้ำหนองค้อแหลมฉบังระยะที่2เนื่องจากศาลเห็นว่าผู้ฟ้องคดีไม่เป็นผู้มีสิทธิฟ้องคดีตามในมาตรา 42 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง พ.ศ. 2542 ค่ะ
ปิดท้ายสัปดาห์นี้กับกำหนดนัดพิจารณาที่น่าสนใจของศาลปกครองค่ะ ในวันพฤหัสบดีที่ 10 เมษายนนี้ เวลา 10:30 น.ศาลปกครองกลางนัดอ่านคำพิพากษาในคดีที่บริษัท Unique Engineering and Corporation จำกัดมหาชน ได้ยื่นคำร้องขอให้บังคับตามคำชี้ขาดของคณะอนุญาโตตุลาการในข้อพิพาทหมายเลขดำที่ 79/2564 หมายเลขแดงที่ 79/2565 ลงวันที่ 21 พฤศจิกายน 2565 กรณีมีข้อพิพาทเกี่ยวกับสัญญาจ้างก่อสร้างระบบรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงช่วงบางซื่อรังสิตสัญญาที่ 1 ระหว่างบริษัทยูนิคกับการรถไฟแห่งประเทศไทยเกี่ยวกับการเรียกร้องค่าจ้างค่างานเปลี่ยนแปลงและขอคืนหลักประกันพร้อมดอกเบี้ยจากการรถไฟแห่งประเทศไทยแต่การรถไฟแห่งประเทศไทยเพิกเฉยจึงนำคดีมาร้องต่อศาลค่ะ หากศาลมีคำวินิจฉัยในคดีนี้ออกมาเป็นอย่างไรจะนำมาเล่าให้ฟังกันต่อไปนะคะ
และก่อนจากกันวันนี้ เรามีสาระน่ารู้เกี่ยวกับศูนย์การเรียนรู้ศาลปกครองออนไลน์ หรืออคราวมาฝากกันค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้พวกเราทั้งหมดขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ที่ไหนที่จะให้คำตอบได้ทุกเรื่องเกี่ยวกับศาลปกครอง ที่ไหนที่รวบรวมความรู้ที่หลากหลาย มีสไตล์และทันสมัย ศูนย์การเรียนรู้ศาลปกครองออนไลน์ อคลาว คือคำตอบสำหรับคุณ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับการเข้าถึงองค์ความรู้ของศาลปกครอง ผ่านการเรียน ดู รู้ ค้น ด้วยตนเองได้ง่ายๆ ทุกที่ ทุกเวลา และไม่มีค่าใช้จ่ายกับ อคลาว ภายใน อคลาว คุณจะได้พบกับ ระบบเรียนออนไลน์ ระบบดูถ่ายทอดสด ระบบสื่อการเรียนรู้ ระบบค้นรายการหนังสือ และระบบหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย ครบทุกองค์ความรู้เกี่ยวกับศาลปกครอง สามารถเข้าใช้งานผ่านทางเว็บไซต์ ocloud.admincourt.go.th และแอปพลิเคชัน โดยค้นหาคำว่า OCloud หรือศูนย์การเรียนรู้ได้ทาง Play Store และ App Store ศูนย์การเรียนรู้ศาลปกครองออนไลน์ อคลาว เพราะกฎหมายปกครองเกี่ยวข้องกับทุกคน